โอ้อิงฟ้าไปสำรวจดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
กระโดดกลับไปเลยค่ะ
น่ารักจังเลย เคยเห็นไหมคะ ว้าว เย้เป็ดน้อย นี่เราจะไปทำกับข้าวกินกัน หอมไหม หอม <laughs> ยังกินไม่ได้ รอดไปได้ไหม
ไป
มันหนีไปแล้ว โอ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์ก็จะพาน้องอิงฟ้ามาเดินเล่นที่ร้านกาแฟ 945 นะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
เด็กๆนะป้าตาจันสีดี
ชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่นน้อง
ฟ้า
อิงฟ้า อิงฟ้าอายุเท่าไหร่คะ
สองคน
2 ขวบเก่งจังเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราถึงร้านกาแฟ 945 แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แม่เห็นมีสวนผักข้างในด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนผักข้างในกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ว้ายว้าย้
เย เข้ามาข้างในแล้วมีผักเยอะแยะเลยนะคะโอ้อิงฟ้าไปสำรวจดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
กระโดดกลับไปเลยค่ะ
ค่ะ กระโดดไปเลยค่ะ เยี่ยม ฮึบ อิงฟ้าเมื่อกี้แม่เจอเป็ดกับไก่ด้วย อิงฟ้าอยากเห็นไหม
กระโดดอิงฟ้ากระโดด
โอเค งั้นเรากระโดดไปดูเป็ดกับไก่ดีกว่า เมื่อกี้แม่เจอด้วย กระโดด ฮึบ กระโดดตามมาเลยโอ้มันนอนอยู่นะเนี่ย อิงฟ้าเคยเห็นไหมอ๋อ มันกินอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ย น่ารักจังเลย เคยเห็นไหมคะ ว้าว เย้ เป็ดน้อย มีสีขาวด้วยเอ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่จัง ตัวนั้นตัวใหญ่ ไก่กับ เมื่อกี้แม่เห็นไก่ด้วยนะ อิงฟ้า แม่เห็นไก่ด้วย ไปดูกันไหม
นึ่งไปตรงนั้น
อ๋อ อยู่ตรงนู้นค่ะไก่ มันอยู่ในต้นไม้ด้วย
มันอยู่ในต้นไม้
เฮ้ย ไก่
ป้าไป
เฮ้ย ไก่ ไก่ มันนอนอ่ะ เฮ้ย ไก่อะไรอะไก่แจ้ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักไหม เฮ้ยดิ มันนอน มันนอนอยู่ มันนอนอยู่อะอิงฟ้า อิงฟ้าเคยเห็นไหม
ไฟ
<laughs> แม่ไปดูไก่ดีกว่า ไปแล้วนะ
ให้
ไก่ มุดไปเลยค่ะ มุดไปเลย ลอดไปได้ไหม ลอดไปได้ไหม ลอดไปได้ไหม
ไป
มันหนีไปแล้ว โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย จะเว้นกรรม
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยแม่มีแล้ว
เก่งจังเลย
แม่คิดมีด้วยแม่ดำ
ไหนดูซิโอ้โห ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมคะไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าไก่ไปแล้วนะกุ๊ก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 อิงฟ้าเรียกไก่ให้มาช่วยแม่หน่อย กุ๊กกุ๊ก มากินข้าวจ้า
มากินข้าวจ้า
เอ๊ะแต่มันไปทางนู้นละนี่ไง มันมาทางนี้แล้วเห็นไหม
กระโดดเข้าไป
อ้าวกระโดดกระโดดไปเลย ชึบ เรียกไก่มาด้วยนะเรียกไก่มาตรงนี้ด้วย
เราชมภูมิใจยิ่งต้อง
กินไหมจ๊ะ
รับธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรดาลูกไทยแขก ไทย รวม นี้หาที่ไทยเป็น
อิงฟ้ารู้ไหมคะนี่คือต้นอะไรคะ
ต้นอะไร
โหระพาไงคะ อิงฟ้าอยากกินไหม
หนา
โอเค เดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวให้กินนะช่วยแม่เก็บได้ไหมคะช่วยแม่เก็บไปทำกับข้าวหน่อยนี่เราจะไปทำกับข้าวกินกันหอมไหม หอม <laughs> กินไม่ได้ ช่วยแม่เก็บหน่อยจะทำอะไรกินดีนะ โอ้ ในนี้มีผักเยอะมากใช่ไหมคะนี่ค่ะถือไว้เลยเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันที่บ้าน
ไม่ได้แม่ถือ
ทำไมอ่ะ โอเคเดี๋ยวแม่ถือให้
มีเล็บดำ
กลัวมือดำไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้าง
ไปล้างที่บ้าน
โอเคค่ะ ตรงนี้ก็มีนะอิงฟ้ารู้ไหมนี่คือต้นอะไรคะ รู้ไหม นี่
ต้น
ใบกะเพรา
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 เขาเอาไปทำอะไรคะใบกะเพราอ่ะเอาไปผัดกะเพราหมูสับใช่ไหม
ช่วย
นี่ต้นอะไร
ต้นกล้ว
ต้นกล้วยโอ้ยเก่งมากอันนี้มันกินได้ยัง
ย นาง
ยังเพราะว่ามันยังดิบอยู่ใช่ไหม
ใช่ แม่ไปเอาอาหารแมวมาให้
อะ
อาหนอนไปให้แมว
อาหารแมว <laughs> อาหารแมวเอาไว้ไก่กินเหรอ <laughs> อยู่ไหนหน้าไปเราไปเอาอาหารไก่อยู่ไหน อุ้ยแม่เจอลูกอะไรด้วยอิงฟ้ากินได้ไหมเนาะ เนี่ยกินได้ไหมเขาเรียกว่าลูกหม่อนนะเนี่ย อิงฟ้าเคยเห็นไหมคะ เคยกินไหม
เคกิ
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
รสชาติหวานหวาน
ไหนคะไหนคะ
โอ้หวานหวานไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้คืออะไรนะคะ
ลูกหม่อน
เอาไปให้คุกไก่
โชว์ด้วยโชว์ให้พี่เขาดูหน่อย
โชว์อีกทีอันนี้คือลูกหม่อน
อันนี้คือลูกหม่อนค่ะ
อันนี้คือลูกบอลค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติหวาน
หวานเก็บลูกหม่อนกัน ไหน หาเจอไหมนะอิงฟ้าช่วยแม่หาหน่อยลูกหม่อน ลูกหม่อนอยู่ไหนอ๋อนี่แม่เจอแล้วนี่อีกลูกนึงอ่ะอิงฟ้าเก็บเลยเก็บมาให้แม่หน่อย เก็บมือไว้ จะได้กี่ลูกนะ เด็ดเลยดึง ดึงเอ้ยดึงแรงๆเอาอันนี้มันยังไม่สุกลูกเอาสีดำช่วยแม่หาหน่อยนะมีตรงไหนอีกมองไปรอบๆเลยมีไหม
มีไหมเนี่ย
มีไหมเนี่ย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
อ๋ ออุ้ยฟ้าหาเจอมากเก่งเลย ดึงเลยค่ะดึงเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยมันดึงไม่ได้
โอ้ยดึงไม่ได้
ดึงอีกทีสิลองดึงอีกทีพยายามดูก่อน
ดึงแรงๆเลยค่ะ อ่ะแม่จับไว้ให้อิงฟ้าดึง เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ เย้ดึงได้แล้วอันนี้รู้ไหมว่าเป็ดก็กินด้วยไก่ก็กินอ้อ เฮ้ยนี่ค่ะ กินไหมกินไหมอุ้ยมันกินจริงด้วย เห็นไหมมันกินลูกหม่อนเดี๋ยวเราไปเก็บมาเพิ่มให้ เป็ดดีกว่าเนาะนี่แม่เจออีกลูกแล้วนะ อ่ะอิงฟ้าช่วยแม่หาหน่อย ตรงนี้ก็มีนี่ค่ะโอเคมาใส่มือแม่ไว้ก่อนเก็บไว้เยอะๆแล้วเอาไปให้เป็ดกินเนาะมีอีกไหม หาเจอไหมเนาะอุ้ยตรงนี้เยอะเลยอิงฟ้านี่เห็นไหมอิงฟ้าเอาถึงไหมอ่ะค่ะช่วยหน่อย นี่ที่มัน สีดำๆมันจะหวานๆ อันนี้อีกลูกนึง โอเคมีอีกไหม มีอีกไหมคะอ๋อมีอีกเฮ้ยแรงๆเลยเอ้ยจับแน่นๆ เดี๋ยวเราเอาไปให้เป็ดกินกันนะคะ
ลูกไก่
กุ๊กไก่ สนุกไหมคะ
หนู
สนุกจังเลย เดี๋ยวเราให้อาหารเป็ดกันนะคะโอ้โห ระวังนะ เฮ้ยมันกินใหญ่เลย นี่ มีปลาด้วยอิงฟ้าดูดิ เฮ้ยตัวใหญ่จังเลย ว้าย นี่แม่เรียกมันมาแล้วเห็นไหม ดูดิมันอ้าปากอ่ะโอ้โห เฮ้ยเยอะมากอิงฟ้าดูดิตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
มันมีปลากับเป็ดเนอะ
ใช่ ดูดิโห อุ้ย
ฝ่าย
ว้า <laughs> ระวังนะคะ <laughs> ดูดิมันแย่งกันกินใหญ่เลย เป็ดกินไปหมดแล้วตัวนั้นไม่ได้กินเลยเห็นไหม น่าสงสารจัง
เดี๋ยวเขาก็เอามาอีก
ค่ะวันนี้เราก็เที่ยวกันมาทั้งวันนะคะกับน้องอิงฟ้าแล้วน้องก็หลับไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอน้องตื่นเราก็จะหาอะไรทานกันนะคะส่วนทานอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย